ไปมากระตใจสรบใจมงมั่นให้ดีเวลานี้ งานฝึกดป้อนจิตไม่มี Gracias. ฝึกจิตนี้ให้สงบระงับจากอิเล็กต์ประทัลง,งไปได้เท่าไรมันก็มีความสุขมากเทนะ่านั้น วันเราหนังเราอะไรตัวนี้ก็ไปยึดถือของไม่เทีย่ยง ที่ถ้าไปทำความเพียรทางจิตใจนี่ก็เป็นอันว่าไม่ทนทุกข์ทัศทีแหละจะเกิดจะกกี่ร้อยชาติปัจช,ชัตติได้เฉลยทุกเวทนาอย่างนี้นะเพราะว่ามาอาศัยของไม่เที่ยงจะมาให้มันเป็นทุกข์ยังไงเราในอย่างหนึ่ง เมื่อจิตนี้ไม่ได้รับาการอบรมปัญ,ญญาไม่เกิดตกเป็นข้าแนนะนหนา่งตัณหาตัณหาักว่าจูงให้เป็นลำบ,บาปทำความเข้าใจตัวอันนี้มันยิง่งพบหนักก็ไปอีกเป็นอย่างนั้นญญญเพราะฉะนั้นพิจารณาอันนี้ 亚太共同体的。Yeah, ใจมักนก็ูกพันอยู่นั่นเองกลัวว่ปมมาปัจมาอะไมาขุดมาคนเอาเมื่อเป็นช่นนีเนี่ยเวลาตายลงไปนี่างนี้ก็ใจ ก็ไห้คนมาเอาไปทนเอเนี่ทุกมาได้เย็นนั่งมาได้นั่งเอากระดูกแขนคอตอที่แตกมันเป็นอย่างนี้เลยดังนั้นน่ะพระพุทธเจ้าทะได้ทรงสอนให้ฝึกยิตนี้ให้เ้าถึงความสงบ นี่มันเลื่อนลอยมันจะไปเที่ยวเกาะเที่ยวพกอะไรสับอะไรในโลกนี้เมื่อตายไปแล้วมันจะพ้นพบไปไม่ได้หัวเวียนหง่วงไ g r a รสมบัติของเมื่อพร้องอยู่นั่นเองน่ะพอได้สายจะมีมีแต่ห่วงเอาไปใช้เป็จ่ายเมืองหนีก็ไม่ได้เลิเนี่ยมีแต่ห่วงแต่หัวมันจะเจ๊ยไม่เหมือนเป็นมนุ มีเงินมีทองเวาไปใช้จ่ายได้แต่ไปเป็นผีไปหน้าเาไปใช้จ่ายอะไร Maka <laughs> เวลายมีชีวิตอยู่ต้องดี้นเนยหาแสนยากแสนลำบาก นีคุณภาพต่างกัน มีเงินมีทอ,องเข้าคอมอะไรเราผูดฉลาดก็ต้องไม่ถือว่าเป็นสมบัติของโลกหาได้อยู่กับโลกนี้ใช้อยู่กับโลกนี้เมื่อหมดอายุสังขารทวติ้นไว้ในโลกนี้ไม่ใช่เอาติดตัวไปได้แต่ก็ตอใจองค์กรเข้าอ,อย่างนี้ใจมันก็ไม่คล้องอยู่ในสมบัติภายนอก เวลาหาเวลาใช้เวลาจ่ายเมื่อเมื hmm. mm ่อ hmm. ไม่ม hmm. mm ีธุระเส็จได้ใจแล้วก็ไม่ต mm ้องไปผูุกปั่นกับมันี่เป็นผู้ทลาดเหมือนอย่างคระสาสีกรรมเิทธสีก็ดีหรือวานาสาสาก็ดีหรือเศรษฐีเดินเด็กทั้งพุทธการ ท่านเหล่านั้นเป็นผู้รู้ทมของจริงแล้วแล้วท่านยังมีเงินจนได้นะะมามว่ามหาเศรษฐีนั่แนะะ่ไปมีเงินมากมายกายกองแต่เมื่อท่านละโลกนี้ไปแล้วท่านก็ไปบรรพึงอยู่สวรรค์น,นู้นหาได้ห้่องอยู่ในกองของ,งบัติอันนั้นไปนั่นแหละท่านมีปัญญานะท่รู้เอเวลายังมีชีวิตอยู่นี่ก่อ ใช้สอยม,ม,มันทำบุญให้ทานสงาะห์คนยากคนจนบำรงพระพุทธศาสนา,ตาให้จเจริญ 呀，哎、yeah,。 เกี่ยวกับหูที่น่ะไม่อย่็ไม่ทางกับความโลมันเป็นเหตุให 有那。 ทำเป็นที่ทำถ้าผิดศีลที่ทำแล้วเป็นอันไม่เอาเลยไม่ทำแล้วมันจะเมือ่อเราท้ำมาหาที่ดิดโดยชอศีลนอ้อธรรมมันจะได้น้อยกว่าตามมันมันจะได้มากกว่าแล้วแต่เราจะยินดีบริโภคได้สอยยุตามเท่ท,ที่หามาได้ โดยทางที่ชอบนั้นตั้งใจลงอย่างนี้แล้วก็ตั้นต้หายอย่างนี้ก็มันไม่ก่อเหตุให้เกิดทุกข์มากมายอะไร,ะไรก็เราอยากอยู่ในขอบเขตจำกัดความอยากเช่นนี้มันจะไม่พาไปสู่นรกอายภูมิเลยในความอยากที่มันพาไปสู่นรกอาวยภูมิก็ความอยากที่ มันมากมายโรกอ็จิตใจแล้วมันให้่วมสีโลกธรรมนันนี้ใน,น,นความอยากประเภทนั้นเน่ยมันมากสุณก็เป,ปรตตวลดาย้ตัดทรานชาวพุทธั้งหลายต้องจำจัดความอยากประเภทนั้นก่อนต่เป็นพิกษตัวมนเนรก็ไปหลอกลวงชาวว่าเขาเรียกอี้ ไปหลอกลวงชาวบ้านเขาให้ได้รับสาร,ระในปัญแจกต้นเงินไทยมาใช้ก่อยให้มากมากนั่นมันก็ผิดสิดแนวผิดวินัยแนวดังนั้นจึงไม่ควรเลย เป็นสุขเถอดอย่าได้มีเวรต่อกันและงั